ก็เป็นภาคต่อจากสอนปิงปองครูหนุ่มหนึ่งสองนะครับ ที่ตีบนโต๊ะคนเดียวนะครับ ก็จะไม่ได้ตีกับเพื่อนหรือว่ากับอ่า return board นะครับ ไม้นะครับ เป็นพิเศษ ไผ่มณีแบบกลมนะครับผม ติดต่อช่างปริญญาได้นะครับ แอดด้านล่าง ที จี ศูนย์ ห้า นะครับ โฟแฮน สามแปดแปด ดี ขีดสอง แบ็คแฮนด์ เราจะฝึกไกลโต๊ะอย่างเดียวนะครับ สับ top นะครับผม ลองดูนะครับผมสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ขอบคุณครับ ประมาณนี้นะครับ เอาแบบประยุกต์ใช้ได้ในการซ้อมคนเดียว